น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเอ่อสระโรดาดบอด หลังบ้านนะครับสูงมากครับนะครับจะว่าบ่เลิกได้นี่ นะครับ มันฝนตกแรงมาก ไปเบิ่ง เอ่อทางด้านหลังบ้าน ว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยังครับ โอ้ รู้สึกว่าฉาก แผนกฉากกำลังเฮ็ดฉากนะพี่น้อง กำลังทำฉาก เต้อย่าเหยียบนะเต้ นะครับอันนี้ว่าเอาขึ้นรถพี่น้องแล้วสิคนขึ้นรถอยู่ โอ้ยตกครับตกไงพี่น้องมึงท่วมเลย ตกครับ ตกครับตกไงอีพี่น้องมันบอกเลย มีแผนกเฮ็ดฉากนะครับ หลังบ้านนี่ ไอ้สาน้อยนี่พี่น้องเห็นบ่ ท่วมมันนะครับพี่น้องคือเออเลยนะ ไอ้เอ่อยังเหรอเขาเอิ้นยังล่ะ ไอ้ตรงนั้นนะ อันบ้านนอกดาวนอกดาวนี่ วะ <laughs> บ้านนอกดาว วัดไปใส่มาใส่แต่ว่าตรงสาตรงนี้ท่วม น้ำท่วมสาพี่น้องตรงนั้นคือหล่น หล่นแล้ว นะครับโอ้ยตัวขาอีเลียพี่น้องจนจนน้ำท่วมตรงนี้ไง นะครับน้ำท่วมไปเรื่อย นี่คือบรรยากาศหลังบ้านนะพี่น้องโอ้ผมบอกได้มาถ่ายสีโดนเลย รู้สึกว่าคาเฟ่ก็เปิดแล้วหิวไอ้หิวอย่าเล่นน้ำนะหิว ขึ้นเฮือนแน่ นะครับคาเฟ่ก็เปิด แต่ว่าน้ำกระท่วม <laughs> โอ้ยที่ตัวเด้นอบ้านนอกดาว ขั้นสิว่าแล้วก็บ่แม่นบ่แล้วซะเลยหั่นล่ะรวดนะหิวทำไรนะ เอาแล้วหิวเด่นน้ำอีกแล้วหิว เลิกได้หิวเอ้ย เฮ้ยเว้ย นี่คือบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง อันนี้โค้ง ส่วนหนึ่งที่ว่าหัวทาง สายันเศร้า ไม่ได้เอากลับก็อยู่ที่นี่ นะครับบางส่วน บางส่วนก็อยู่ที่นี่คือบ่ได้เอากลับเลยนะพี่น้อง คือเอาไว้นี่ละนะ โอ้ ตกผักตกแง่โพด เละเทะไปเบิดพี่น้องเชื่อบ่ฝนมันตกตั้งเมื่อคืนนี่ นะประมาณตีสี่ตีห้านั่นแหละ เชื่อเท่าที่ได้ยินเนี่ยมันก็ตกแน่หยุดแน่ตกแน่หยุดแน่แต่มันมาแห้งซะเลยคือหลังเที่ยงขึ้นมานี่ ตกเงาเลยแบบบ่หยุดบ่หย่อนเห็นไหม จนปานนี้แหละ ครับ ส่วนบ้านหลังใหม่รู้สึกว่า เริ่มฉาบคิ้วเคิร์ฟอะไรคือเริ่มใส่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะครับคือใกล้เสร็จแล้วละ พอสร้างยังเห็นงานอยู่นะครับ ซุ่ม แล้วหมดแล้ว ข้างเครื่องนี่คือใส่ฝาใส่หยัง เงียบเรียบร้อยทาสีเรียบร้อย ตอนนั้นโต๊ะเนี่ยผมก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ทั้งเหมือนแบบบ่สำบายพร้อมครับเลยบ่บ่อยากออกมาถืออายฝนปานใด ผมอยู่เขาไปเฮ็ดงานตัวพี่น้องยังทำงานค้างไว้อยู่ เดี๋ยวจะพาไปย่างเมืองคาเฟ่หรอกเนาะให้มีเวลานิดนึงก่อนฝนหยุดตกแล้วนะครับพอดีบอสสั่งงานมาให้ ไปดู ที่ติดกล้องวงจรปิด นะครับว่าสิใส่ตรงไหนแน่ของ คาเฟ่ แล้วก็ หอพักนะครับ หอพักใหม่แล้วก็คาเฟ่นะครับ ไปเบิ่ง จุดนะครับ ว่าจะให้ติดตั้งตรงไหนบ้างนะครับพอดีฝนหยุดแล้วก็ ลงมาดูให้บอสครับ อยู่ข้างล่าง นะครับ ไหนดูซิเอาตรงไหนบ้างฝั่งหลังบ้านผมซื้อว่าย่างไปบ่ได้เลยครับ เดินไปไม่ได้เลย เดินไปก็คือแบบเละมากเนาะ ย่างมากเลยพี่น้องตอนนี้อยู่รั้ว หน้า อันนี้ใหม่เนาะผมก็สิได้โทรหาบอสนะครับโทรหาบอสแล้วก็ ถามว่าเอาจุดใด ยังไงเนี่ยเนาะ โอ้บรรยากาศดีพี่น้องตอนนี้เป็นสวนห้องน้ำ จะเข้าไปที่ข้างบนกันนะฮะ เข้าได้ปะนี่ โอ้เข้าได้ สวัสดีครับโอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เนาะ <laughs> ชิบะเดียวห่มผ้าเขามาเอาบอก
จะเปิดแต่เครื่องดื่มก่อน
อ๋อ เรียนเชิญได้นะครับพี่น้องครับก็คือเปิดแล้ว แต่ยังไม่เป็นทางการใช่ไหมอืม ยังไม่เป็นทางการแต่กะมาเยี่ยมชมเลยนะครับพี่น้อง อืม ชิมกาแฟกันนะฮะ นี่ ทำมาสดๆใหม่ๆเลย